กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแม่มณีคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกระทงเนาะจ้า อันนี้จะเป็นกระทงทรงมงกุฎเนาะจ้า อันนี้เฮ็ดไว้อันหนึ่งเนาะจ้า มื้อนี้เป็นวันลอยกระทงเนาะจ้า มื้อแลงก็สิได้ไปลอยกัน ความกว้างของใบตองก็ประมาณ 2 นิ้วถึง 3 นิ้วเนาะพี่น้อง นี่จ้า พับเลยเนาะจ้า สอง พับไปเรื่อยๆ เนาะจ้า พับไปจนกว่าสิครบตามจำนวนที่ต้องการเนาะพี่น้อง เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกระทงทรงมงกุฎติดข้างเลยเนาะพี่น้อง ต้นกล้วยนี่แม่มณีก็ตัดมาเนาะพี่น้อง ตัดมา นี่จ้า เส้นผ่าศูนย์กลางเนาะ ถึง 5 นิ้ว เกือบ 6 นิ้ว ข้างกะนิ้วเกือบ 2 นิ้วเนาะ เดี๋ยวมาเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้อง เฮ็ดแบบธรรมชาติ ธรรมชาติเนาะจ้า เอาข้างนี้ออกเนาะพี่น้อง เอาทางนี้ออกเนาะจ้า กะประมาณว่าจะเอาส่ำใดเนาะพี่น้อง ก็ใส่ตะปูเข็มเนาะจ้า ปักลงไป นี่จ้า ค่อยเฮ็ดไปเนาะพี่น้อง จ้า เอา กะระยะห่างให้เสมอกันเนาะจ้า จ้า เฮ็ดไปให้มันอ้อมให้มันสุดเลยเนาะพี่น้อง กระทงทรงมงกุฎเนาะจ้า แลงก็ไปลอยกระทงกัน เฮ็ดง่ายๆ จ้า เฮ็ดง่ายๆ จ้า แม่มณีขออนุญาตติดไปเรื่อยๆ ก่อนเนาะจ้า จ้า ทีนี้เฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เฮาสิได้มาสับวางเนาะจ้า ถ้าตรงนี้เกิน นี่แม่มณีก็ตัดออกเนาะพี่น้อง ตัดออกแล้วเนาะจ้า เจียนออกให้เท่ากันเนาะจ้า จ้า เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดสับวางเลยเนาะ เอามาเบิ่งใกล้ๆ กันก่อน จ้า สับวางกันเลย จ้าสับวางไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง จ้า จ้าเสร็จสรรพ เรียบร้อยไปอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะพี่น้องนี่จ้า เดี๋ยวเรามาตกแต่งด้วย ประดับด้วยดอกไม้เนาะจ้ากับธูปกับเทียนเนาะจ้าแค่นี้ก็ ลอยได้แล้วเนาะพี่น้องนี่จ้า กระทง ทรงมงกุฎเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแม่มณีไปเอาดอกไม้มา ประดับก่อนเนาะพี่น้องจะได้สวยงามขึ้นกว่าเก่าเนาะจ้า จ้าเดี๋ยวแม่มณีเอาดอกดาวเรืองมาประดับเลยเนาะพี่น้อง เสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะพี่น้องนี่จ้า กระทงกีบมงกุฎหรือทรงมงกุฎเนาะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ยาก นี่จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มณีนำแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แม่มณีทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันลอยกระทงก็เลยมาเฮ็ดกระทงให้เบิ่งกันเนาะจ้า เฮ็ดง่ายๆเนาะพี่น้อง ง่ายๆเนาะ ดอกไม้ก็หาตามบ้านๆเฮานี่เนาะจ้า กับใบตองเนาะพี่น้อง จ้า แม่มณีขอตัวก่อนเนาะจ้า มื้อแลงก็สิเอากระทงนี้ไปลอยน้ำขอขมาแม่น้ำเนาะจ้า ที่ทำสิ่งสกปรกหรือใดบ่ดีเนาะจ้า ก็ให้ลอยไปนำกระทงเนาะจ้า จ้า ขอตัวก่อนเนาะจ้า กราบสวัสดีค่ะ